สวัสดีครับผมเนราครับ สวัสดีครับผม webber ครับ วันนี้เราจะมายิง freekick คำคำท้าของเฮนเน
หกครับ แล้วคิดว่าจะทำได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
เราจะยิงเข้ายังไง ไหนบอกสิ
ยิงเข้ายิงเขาสีเหลือง
อ่าสีเหลืองเอาฝั่งไหนบ้าง อ่าไหนบอกสิ
ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
อ่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาโอเค เดี๋ยวเฮียนินนินดูนะครับ ว่าจะยิงได้หรือเปล่า
แล้วก็
สมาธิก่อนเลยครับก่อนยิง
รถก็ ทำอย่างนี้ วิ่งไป
เอามุมไหน
มุมขวา
โอ้
ลง ยูทูบ
โอ้โห
ได้แล้ว
ยิงเข้านะครับ แต่ต้องยิงใหม่ มีคนมาขวางครับ
ซิมบ้าครับหมาหมาไอตัวแสบครับ
เหมือนคนบ้า อ้าว Are you ready?
บึ้งบึ้งบึ้ง
Webber turn ขวาบนสีเขียว สีเหลืองใช่ไหม ขวาบนสี อุ้ย เข้ายังครับ
เข้าเลยครับ
เจ๋งมาก
จบแล้วนะครับ